โอเคค่ะ student good afternoon ค่ะ
Good afternoon, teacher.
Good afternoon, teacher.
โอเคค่ะ How are you today?
I am happy and you? Am
I am happy.
happy.
I am okay. I
I am good. Good.
am good. Very good นะคะ อยู่บ้านอย่าลืมนะ ถ้าจะออกข้างนอกนะคะ เด็กๆ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ ตอนนี้จำนวนผู้ที่ติดโควิดลูก เอาแค่รอบๆโรงเรียนของเราหรือรอบๆที่เราอยู่เนาะ เราอยู่ตำบลอะไรนะคะ ตำบลหนองกี่ใช่ไหมลูก มียอดของผู้ติดเชื้อโควิดเยอะมาก เพราะฉะนั้นออกนอกบ้านอย่าลืม wear your mask นะ กลับเข้าบ้านหรือสัมผัสอะไรให้ล้างมือบ่อยๆ จะด้วยสบู่หรือว่าด้วยเจลแอลกอฮอล์เด็กๆเลือกใช้ได้เลยอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ this time นี้จะเป็นวิชาอะไรเอ่ย What subject this time?
Home economic.
วิชาอะไรคะ Homes
Home economic.
Homes Economic ค่ะ หรือวิชาการงานนะคะ by Teacher บุ๋มนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรียนเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ถัดไปเลย พร้อมแล้วเด็กๆปิดไมค์ได้เลยนะคะ ใครที่มี question มีคำถาม Do you have problem? เด็กๆสามารถเปิดไมค์ได้นะคะตอนนี้ไตตันจ๋าปิดไมค์ได้เลย โอเคค่ะนักเรียนคะตอนนี้นะคะ เรายังคงอยู่ใน Unit Three นะคะ ในเรื่องของ เรื่องอะไรคะ Unit 3 ของเรา หนูทำความสะอาดใช่ไหมคะอ่ะโอเคนะคะ เด็กๆอย่าลืม ตั้งแต่ที่เราต้นคาบเลย prepare ขึ้นมาค่ะมองเห็นไหม วิชาการงานค่ะ เล่มสีเหลืองนะคะ Yellow Books นะ แล้วเปิดไปที่เพจ 20 แปลว่า 20 ค่ะ 25 คือ 25 อ่ะ เปิดได้แล้วนะคะ เปิดเรียบร้อย finish already แล้วเด็กๆ follow and thinking นะคะ ตามคุณครูบุ๋มตามเนื้อหาดูจากสไลด์แล้ว แล้วดูในหนังสือได้เลย โอเคนะคะ วันนี้เราจะอยู่ในหน้า 25 มีชื่อเรื่องว่า มาแล้วแถมแถมนะคะ การทำความสะอาดบ้านและห้องเรียน โอเคไหม บ้านเนี่ยนักเรียนช่วยคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วครูบุ๋มเชื่อ หลายคนน่าจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ sweep the floor กวาดบ้าน mop the floor ถูพื้นใช่ไหมคะ แต่ว่าห้องเรียนตอนนี้เด็กๆมีโอกาสมาโรงเรียนไหมคะลูก ได้มาโรงเรียนได้ไหมอ่ะเปิดไมค์ ไม่อ่ะทุกคนส่ายหัว
ไม่ได้
มาโรงเรียนไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่าลงสถานการณ์โควิดเนี่ยยอดผู้ป่วยสะสมเยอะมากๆ
โควิด
เด็กๆก็เลยต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้มีโอกาสช่วยครูบุ๋มทำความสะอาดห้องเรียนทีนี้ เด็กๆคะในการทำความสะอาดบ้านหรือห้องเรียน เราก็ต้องมีหลักการใช่ไหมคะ หลักการยังไงอะคุณครูบุ๋มตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนาะเราเรียนในเรื่องของหลักของการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนโอเคไหมเดี๋ยว teacher บุ๋มจะทำการรีวิวก่อนนะ เพื่อให้มันง่ายต่อการที่เราจะ continue เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอันใหม่ของเราในวันนี้ ขั้นตอนแรกเลยเด็กๆเห็นไหมข้าวของทุกอย่างที่วางระเกะระกะ นั่งดีๆครับคีตะปิดไมค์ได้เลยค่ะ ดังมาจากห้องคีตะ ขั้นตอนแรกเก็บข้าวของใช่ไหมลูกให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อน เก็บเข้าที่เลย อันที่สองนะคะ หนูจะต้องเลือกอุปกรณ์ใช่ไหมคะ ให้มันเหมาะสมกับงาน เช่น เด็กๆจะขึ้นไปกวาดหยักไย่บนเพดาน หนูเอาไม้กวาดดอกหญ้าขึ้น ไปกวาดได้ไหมคะ ไม่ได้ เราจะต้องใช้ ไม้กวาดหยากไย่ใช่ไหมคะ เลือกให้มันเหมาะสมกับงานบ้านของหนู ขั้นตอนที่3นะคะ การทำความสะอาดครูบุ๋มบอกแล้ว เราจะต้องทำนะคะ บริเวณที่อยู่สูงที่สุดคืออะไรคะ ซีลิ่งนะคะ หรือว่าบนเพดานด้านบนนั่นเองทำจากด้านบนลงข้างล่าง จะได้ไม่ต้องทำงานหลายรอบ โอเคนะอันที่3นะคะ อันที่3ผ่านไปแล้ว อันที่4ค่ะ พอเราทำความสะอาดนะคะทำจากด้านบนลงด้านล่างเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้ว เราก็เลือกอุปกรณ์ที่ครูบุ๋มบอกทำความสะอาดบ้านปัดกวาดเช็ดถูอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้เสร็จทุกครั้งแล้ว เด็กๆจะต้องเก็บให้เป็นระเบียบด้วย โอเคไหม เมื่อโอเคแล้วเราจะนำหลักการและทฤษฎีนั้นไปทำความสะอาดบ้านพร้อมๆกันค่ะ โอเคไหม เด็กๆอยู่ดูอยู่ที่หน้า 25 อยู่นะคะ follow teacher บุ๋มนะ เด็กๆดูนะคะ นักเรียนไม่ทักสติกเกอร์ใดๆในห้องแชทนะคะลูก มันฟ้องขึ้นมาหน้า desktop teacher บุ๋มเลยมาค่ะ ดูนะ การทำความสะอาดบ้านขั้นตอนแรกค่ะ step แรกนะคะ step 1คุณครูบุ๋มบอกแล้วนะคะ อันขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องทำความสะอาดนะคะ จากที่สูงก่อนคืออะไรคะลูก ปัดอะไรคะ เปิดไมค์ได้เลยแล้วตอบกัน
จับใหญ่ จับใหญ่
กวาดหยักไย่ด้านบนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะกวาดเด็กๆหาผ้าคลุมผืนใหญ่ๆก่อนลูก เอาคลุมโต๊ะเก้าอี้
หัว
หรือว่าเครื่องเรือนของเด็กๆ โอเคไหมคะ พอหยักไย่มันหล่นมาที่ผ้าคลุมของเด็กๆแล้ว เด็กๆปัดกวาดด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็เอาผ้าออกแล้วก็ไปสะบัดเก็บให้เรียบร้อย โอเคไหม นี่คือขั้นตอนแรกค่ะ ปัดหยักไย่ด้านบนก่อนทำความสะอาดนะคะ ด้านบนสุดก่อนนะ โอเคนะคะ ต่อมา ขั้นตอนที่2ค่ะ step 2อันนี้คืออะไรคะ VR core อะไรคะนี้ลูกดู cursor teacher บุ๋มไม้ขนไก่ใช่ไหมคะ เด็กๆใช้ไม้ขนไก่ลูกปัดฝุ่นโต๊ะของตัวเองใช่ไหมคะ โต๊ะเก้าอี้หน้าต่างของตัวเองเครื่องเรือนต่างๆนะคะ โดยใช้ไม้ขนไก่หรือจะทำการเอาผ้าค่ะ ชุบน้ำแล้วก็บิดหมาดๆนะคะ เช็ดฝุ่นตามที่ต่างๆ ตามซอกตามมุมได้เลย โอเคไหมมาที่ step ที่2แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ step ที่3หรือว่า step 3ของเรานะคะ ก็คือ การกวาด พื้นหรือ sweep the floor นั่นเองเด็กๆ การกวาดพื้นสำคัญนะ เราจะกวาดจากด้านในมาด้านนอก หรือจะกวาดจากด้านนอกเข้าข้างในอ่ะตอบ teacher บุ๋มซิ กวาดยังไงดีลูกถึงจะสะอาด
กวาดข้างในไปข้างนอกค่ะ
ตัดข้างในไปข้างนอก ค่ะ
Very good ต้องกวาดจากข้างในนะคะ ออกมาข้างนอก ให้มันเรียบร้อยตามซอกตามมุมต่างๆ แล้วก็กองเอาไว้ค่ะ กองเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ กองเสร็จแล้วทำยังไงต่อ ไปต่อขั้นตอนที่ 4 ค่ะ step 4 นะคะ step 4 ก็คือเรากองเศษฝุ่นเศษขยะเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้นะคะที่โกยผงที่ตักขยะของเด็กๆค่ะ
ใส่ตักขยะ
ตักขยะหรือว่าเศษผงนั้นลงถังขยะให้เรียบร้อย โอเคไหมคะ step 4 แล้วนะfollow teacher บุ๋มนะคะ โอเค ต่อมา ขั้นตอนที่ 5 step 5 เด็กๆเริ่มทำการถูพื้นค่ะ หรือว่า mop the floor เด็กๆค่ะแนะนำว่าให้ใช้ผ้าฝ้าย เพราะว่าผ้าฝ้ายจะสามารถดูดซับน้ำได้ดีลูก โอเคไหมคะ แล้วนักเรียนก็ถูถูยังไงลูก ถูถอยหลังหรือถูเดินหน้า
เดินหน้า
ถอยหลัง
เดินหน้า
ลูก very good เวลาถูบ้านเราต้องถูถอยหลังสิคะ ถูออกมาจากด้านในออกมาด้านนอก โอเคไหม เราจะได้ไม่เดินไปเหยียบบริเวณที่เราถูเสร็จแล้ว โอเคไหม มีทั้งหมดกี่ step how many step คะลูก How many step?
5 step ครับ
Very good. Five step คนนี้ very good ลงท้ายด้วยครับด้วยครูบุ๋มจะไม่เตือนอีกแล้วนะทับทิม ไม่เตือนแล้วนะคะ ไม่ส่งสติกเกอร์หรือข้อความในห้องแชทค่ะลูก มันเด้งขึ้น ถ้าครูบุ๋มเรียกชื่อใครเจอกันนะซาดีน โอเคนะคะ มันฟ้องขึ้น ไม่ส่งอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นในห้องแชทค่ะ ครั้งที่3โอเคนะ อ่ะ ต่อเรื่องของเรา คนตั้งใจเรียนเขาก็จะตั้งใจเรียนมาก มีทั้งหมด 5 step ค่ะ คือการทำความสะอาดบ้าน นักเรียนจ๋า สามารถเอาขั้นตอนเหล่านี้ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านได้ที่บ้านของตัวเองได้สบายเลย และการทำงานที่มีการวางแผนก่อน เราจะไม่ทำงานซ้ำซ้อน เช่น เด็กหญิงกอกวาดพื้นค่ะ กวาดเสร็จแล้ว นึกได้ยังไม่ได้กวาดหยากไย่ก็ไปกวาดหยากไย่ลงมาอีก เราก็ต้องกวาดบ้านอีกรอบสองเขาไม่มีการวางแผนไงคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานบ้านเราต้องมีการวางแผนนะคะทำความสะอาดจากด้านบน ลงมาด้านล่าง โอเคไหม นี่คือการทำความสะอาดบ้าน เย็นนี้ช่วยคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะครูบุ๋มค่ะบ้านหนูไม่มีหยากไย่ค่ะ ถ้าไม่มีเด็กๆก็ใช้ไม้ขนไก่ลูกปัดฝุ่นได้เลย กวาดบ้านถูบ้าน อย่าลืมนะ ถ้ามีโอกาสถ่ายคลิปมาให้ครูบุ๋มดูด้วย แล้วส่งส่วนตัวมาครูบุ๋มคะหนูกวาดถูบ้านค่ะ ในวิชาการงาน Home Economic ค่ะ Send to Teacher บุ๋มเอามาดูว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่จริงไหม อ่ะโอเค อันนี้เป็นการทำความสะอาดบ้านนะ ทีนี้เรามาดูการทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ My Classroom เด็กๆไม่ได้มาโรงเรียน คงไม่ได้ช่วยคุณครูบุ๋มแน่นอน แล้วคุณครูบุ๋มก็ขึ้นมานะคะ มาทำความสะอาดด้วยตัวเอง เวลาขึ้นมาสอนตอนนี้ครูบุ๋มก็อยู่ที่ห้องของเรานะลูก แต่background คุณครูบุ๋มก็ใส่เพื่อความให้เด็ก เร้าใจตื่นเต้นในการเข้าเรียนนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูการทำความสะอาดห้องเรียนขั้นตอนแรกลืมไม่อยากเอาอย่างนี้ นึกซะว่าตัวเองอยู่เกรด 2 ห้อง teacher ส้มโอเคไหมอันนี้จะเริ่ม follow ได้โอเคนะคะ ขั้นตอนแรกให้ทำความสะอาดบนกระดานก่อนลูกเด็กๆ ใช้แปรงลบกระดานใช่ไหมคะ มีใครใช้ผ้าลบกระดานไหม มีไหมก็ต้องมีถูกปะเราก็เอาแปรงลบกระดานลบข้อความทุกสิ่งอย่างที่อยู่บนกระดานให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเอาแปรงนะคะ ไปเคาะ ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีจาก marker ของคุณครูนะคะเคาะทำความสะอาดให้เรียบร้อยขั้นตอนแรก โอเคไหม ขั้นตอนต่อมา step two เด็กๆนะคะก็ปัดฝุ่นโต๊ะนะคะ ชั้นวางหนังสือด้านหลังของห้องใช่ไหมคะ หรือจะเป็นโต๊ะนักเรียน โต๊ะวางของอะไรอย่างเงี้ย ปัดฝุ่นให้เรียบร้อย step 2 ค่ะ ต่อมา step 3 นะคะ very easy เนาะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ เราเลยเข้าใจได้ง่าย step 3 นะคะก็คือให้ยกเก้าอี้ขึ้นถูกต้องค่ะซาดีนนะคะ
โต๊ะ
ยกเก้าอี้ขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมา step 4 ค่ะ ทำการกวาดพื้น
กวาดห้องครับ
กวาดให้สะอาดค่ะ sweep the floor กวาดยังไงอะลูก กวาดด้านนอกเข้ามาห้องเราใช่ไหมคะ ใช่ไหม ไม่ เราต้องกวาดจากด้านในนะคะ ออกมาให้เรียบร้อย โอเคนะ ให้มันสะอาดเลย เรียบร้อยแล้ว ต่อเลยค่ะ step 4 แล้วนะ ต่อมา step 5 นะคะ ก็คือเรา sweep the floor แล้วนะคะ กวาดเสร็จแล้วเราก็ต้องมา mop the floor ค่ะ ถูพื้นให้สะอาดแล้วก็ถูแบบถอยหลังที่teacher บุ๋มบอกนะ พอเราถูแบบถอยหลังปุ๊บเราก็จะไม่ได้ไปเหยียบส่วนที่เราถูไงคะ ก็จะเสร็จในรอบเดียว โอเคไหม ใครที่ช่วย teacher ส้มตอนเกรด 2 บ่อยๆเนี่ย จะมีความทะมัดทะแมงในการทำงานซาดีนยกมือ โอเคนะคะ ต่อมายังไม่จบแค่นั้นค่ะ step 6 ขั้นตอนที่ 6 เรายกขึ้นแล้วเราก็ต้องยกเก้าอี้ลง โอเคไหมคะ แล้วก็เรียง arrange นะคะ เรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โอเคนะ และ and the last step แล้วหรือยังนะคะ ขั้นตอนที่ 7 ใช่
ขยะไปทิ้ง
ไหนใครช่วย teacher ส้มตอนป.2 ไปทิ้งถังขยะบ่อยๆ show hand สิลูก โอ้ซาดีนจิตอาสาใครอีก อ่ะโอเค ยกมืออยู่นะคะ มีทั้งหมด 7 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ โอเคไหมในการทำความสะอาดห้องเรียน ถึงแม้ว่าเด็กๆจะไม่ได้มา แต่จำขั้นตอนเอาไว้ให้ดี เทอมหน้าเราอาจจะได้มาเจอกันก็ได้ หวังเล็กๆนะคะลูก อ่ะโอเค การทำความสะอาดห้องเรียน finish already แล้วนะ การทำความสะอาดบ้านมีอยู่ทั้งหมด 5 step นะคะ การทำความสะอาดห้องเรียนมีทั้งหมด 7 ขั้นตอนด้วยกันทีนี้ เราจะมาดูลูกเด็กๆคะ เวลาถูพื้นเสร็จแล้วนะเอาที่บ้านหนูก่อนน้ำสุดท้าย น้ำสุดท้ายของการถูพื้นบ้านหนูหนูเอาไปทำอะไร เอาความจริงครูบุ๋มขาหนูก็เท ทิ้งเลยอะค่ะ มีไหม มี
ผมเอาไปเททิ้งครับเท
อ๋อ
ทิ้งในต้นไม้เอาไว้รดน้ำต้นไม้
อ๋อซาดีนบอกว่ารดน้ำต้นไม้มีใครไหมคะ หนูทิ้งเลยครูบุ๋มมีไหมลูก ไม่มี ไม่มีคือไม่ยอมรับกับหนูไม่เคยช่วยคุณแม่ถูพื้นเลยค่ะครูบุ๋ม โอเคนะคะ มาดูว่าของซาดีนเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไหมนะคะน้ำสุดท้ายที่ได้จากการถูพื้นนะคะเราสามารถเอาไปรดน้ำต้นไม้ได้ลูกเพราะว่าต้นไม้ก็ต้องใช้น้ำใช่ไหมคะใช้น้ำใช้แสงในการปรุงอาหารใช่ไหมเขาถึงจะสามารถเจริญเติบโตได้เพราะฉะนั้นวิธีการของซาดีน very good เอาไปรดน้ำต้นไม้ดอกไม้อะไรได้เลย โอเคค่ะเยี่ยมมากทีนี้เรามาดูบ้างลูกครูบุ๋มหนูทำความสะอาดบ้านอะแล้วหนูทำความสะอาดห้องเรียนมันมีประโยชน์ยังไงอะครูบุ๋มมันมีประโยชน์อะไรสำหรับตัวหนูบ้าง
มันจะทำให้สะอาด
โอเค
จะทำให้สะอาดครับ
จะทำให้สะอาดอันแรกก่อนเดี๋ยวเรามาดูก่อนลูกซาดีนอันดับแรกคือทักษะการวางแผนยังไงอะครูบุ๋มบอกแล้วการทำงานจะต้องมีการวางแผนทำอะไรก่อนและทำอะไรหลังที่ครูบุ๋มยกตัวอย่างเด็กหญิงอะไรหญิงกอไก่ไงลูกกวาดพื้นเสร็จแล้วค่อยกวาดหยักใยกวาดสองรอบเลยค่ะทีนี้แต่ถ้าซาดีนวางแผนมาเยี่ยมครูบุ๋มสอนแล้วว่าเราต้องทำความสะอาดจากส่วนที่อยู่บนสุดกวาดหยักใยก่อนแล้วค่อยกวาดพื้นซาดีนจะทำงานแค่รอบเดียวโอเคไหมคะต่อมา ก็คือทักษะการตัดสินใจเด็กๆจะต้องเลือกนะคะให้ได้ว่างานบ้านของหนูต้องใช้อุปกรณ์อะไรอย่างที่ครูบุ๋มบอกว่าเช่นจะกวาดหยักใยบนเพดานแต่ว่ามีเพื่อนบางคนไปเอาไม้ขนไก่ลูกเอาขึ้นไปกวาดด้านบนหรือเอาไม้กวาดดอกหญ้าขึ้นไปกวาดด้านบนนะคะมันก็จะไม่เหมาะสมกับงานบ้านของหนูนะเลือกให้แล้วก็ตัดสินใจให้ถูกต้องโอเคไหมคะต่อมาก็คือ ฝึกการใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านนายยกมือยกได้ไหมใครไม่เคยกวาดบ้านช่วยคุณแม่เลยมีไหมลูก โอ้ จริงน่ารักแท้ล่ะช่วยกันหมดทุกคนเลยเยี่ยมงานอะไรที่เราสามารถทำได้ลูกกวาดบ้านถูบ้านเป็นเรื่อง very easy เด็กป .3 นะคะอายุ 9 ขวบโดยประมาณน่าจะช่วยผู้ปกครองได้แล้วนอกจากกรอกน้ำแล้วน่าจะได้ในส่วนนี้โอเคมาดูประโยชน์ซิเมื่อกี้ซาดีนบอกคุณครู
ครับ พี่เชื่อผมครับ แม่ผมสอนให้ซักผ้า ครับ
อุ้ย
พ่อบอกว่าตอนที่พ่อ เด็กๆพ่อซักผ้าเองเราที่สอนด้วยตัวเอง
โอเคค่ะนักเรียนคะมาดูประโยชน์ต่อที่ซาดีนบอกเมื่อกี้ครูบุ๋มเราจะปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆถ้าบ้านเราสะอาดห้องเรียนเราสะอาดเราจะไม่มีเชื้อโรคโอเคนะคะต่อมานะคะต่อมาก็คือ
ทำด้วยกัน
ร่างกายเราแข็งแรงเขาบอกว่าการออกกำลังกายที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆก็คือการทำงานบ้านร่างกายเรามันจะได้มีการมูฟอยู่ตลอดเวลาใช้ energy ค่ะใช้พลังงานร่างกายเราก็จะสตรองนะคะ โอเคต่อมาค่ะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ อุบัติเหตุยังไงคะครูบุ๋มเด็กๆมักเล่นข้าวของ แล้วบางคนไม่เก็บ วางระเกะระกะตามพื้น อาจจะเป็นของมีคมหรือไม่คมมากแล้วเด็กๆเหยียบ อุบัติเหตุเกิดแน่นอนถ้าบ้านใครไม่ทำความสะอาด ไม่เก็บของให้เข้าที่อุบัติเหตุอาจจะเกิดได้ โอเคไหมคะ อันนี้ก็คือ ประโยชน์นะคะที่ได้จากการทำงานบ้านแล้วก็ห้องเรียน โอเคไหม อ่ะตอนนี้นะตอนนี้นะคะยังมีคนส่งที่คุณครูผมบอกว่าไม่ส่ง ข้อความในห้องแชทนะคะโฟกโอเคนะ จะไม่เตือนหลายรอบนะคะ อ่ะถ้าจะไม่เตือนหลายรอบ ถ้าไม่ตั้งใจเรียนคุณครูบุ๋มจะ ไม่ให้เรียนแล้วนะ แสดงว่าไม่น่ารักแล้ว ไม่เตือนหลายรอบค่ะ Make manner นะคะ อยู่ในห้องเรียนเราอยู่ด้วยกัน 24-25 คน ทำตัวให้น่ารักค่ะ โอเค เราจะเข้าสู่นะคะ ก่อนกิจกรรมเด็กๆที่ซาดีนบอกคุณครูบุ๋มครับ ถ้าบ้านเราสะอาด เราก็จะปลอดภัยจากเชื้อโรคแล้วก็ฝุ่นละอองนักเรียนคะฝุ่นละอองเนี่ยเราสูดเข้าไปมากๆนะคะ มันมีผลต่อปอดของเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ บ้านของแต่ละคนต้องสะอาด โอเคไหมอ่ะเรามาเข้าสู่ activity กันดีกว่า พร้อมแล้วนักเรียนนะคะ prepare notebook ค่ะ สมุด ตอนนี้จะมีน้องปื้มเนาะ เหลือปื้มคนเดียวค่ะ ยังไม่ได้มาเอาสมุดกับคุณครูบุ๋ม เด็กทุกคนต้องมีแล้ว เด็กๆคะสมุดหนึ่งเล่ม สามารถทำได้ทุกวิชาในหนึ่งเล่ม โอเคไหมคะ ไม่ต้องแบบวิทย์หนึ่งเล่ม โอเคไหมคณิตหนึ่งเล่มไม่ต้องให้อยู่ในเล่มเดียวกัน finish already แล้ว take a photo send to teacher บุ๋มนะคะ every period นะคะ ทุกๆคาบเลย กิจกรรมของ teacher บุ๋มค่ะ มี3ข้อ เมื่อเช้านี้ถ้าใครไม่ทันคำถามครูบุ๋มในวิชาการงานนะคะ เด็กๆแคปหน้าจอแล้วซาดิน หนูรู้จักวิธีการแคปหน้าจอหรือยังลูก
ไม่ครับแม่ไม่ได้สอนผมเลยครับ
โอเค ถ้าหนูยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวที่หนูถามคุณครูบุ๋มว่าคุณครู Windows อยู่ตรงไหนนะคะ มันอยู่บรรทัดล่างสุดซ้ายมือ กด Windows แล้วก็กด Print Screen ข้างบนนะคะ จะแคปหน้าจอให้สำหรับคอมพิวเตอร์ โอเคนะ เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ลูก เดี๋ยวทักหาคุณครูบุ๋มในไลน์นอกรอบนะคะซาดีน โอเคอ่ะข้อที่1เด็กๆคะถ้าไม่ทัน Teacher บุ๋มขอแต่คำตอบเลยค่ะ Teacher บุ๋มจะขอแต่คำตอบเลยข้อหนึ่งนักเรียนช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านอะไรบ้าง เอาเลยค่ะ ลงมือเลยค่ะเด็กๆ ข้อหนึ่งกวาดบ้านถูบ้านล้างจาน เอาความจริงนะคะ โอเคไหมไม่ต้องเขียนยาวมา10ข้อ แต่ทำแค่ข้อเดียว ไม่เป็นผลนะ ต้องทำให้จริงอ่ะส่งครูบุ๋ม5ข้อแล้วเย็นนี้เราต้องทำ5ข้อให้ได้ โอเคไหมคะ ต่อมาข้อที่2การทำความสะอาดบ้าน และห้องเรียนมีผลดีอย่างไร มีผลดีอย่างไรคะ เมื่อกี้เพิ่งเห็นไปใช่ไหมคะ บ้านสะอาด very clean มากเลยค่ะ เราก็บอกเลยถ้าบ้านสะอาดแล้วก็จะปราศจากเชื้อโรคและฝุ่นละอองนั่นเอง โอเคไหมคะ ข้อที่3เมื่อใช้อุปกรณ์นี่ครูผมบอกทุกครั้งนะคะ เมื่อใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว เด็กๆควรทำอย่างไร นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างไม้กวาดดอกหญ้า ไม้ถูพื้นนะคะ หรือไม้กวาดหยักใย finish already all activity ของตัวเองแล้วต้องเก็บนะคะ ต้องเก็บให้เรียบร้อยให้เข้าที่ ไม่ใช่ว่าพอใช้ไม้กวาดหยักใยเสร็จแล้ววางเลยค่ะ วางเรียบร้อย ไม้ขนไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ววางไว้ระเกะระกะที่พื้นไม่ได้ ต้องเก็บให้เรียบร้อย ไม้ถูพื้นผ้าถูพื้นนะคะ เสร็จจากการถูพื้นแล้วก็ซักให้เรียบร้อยนะคะ บิดหมาดๆแล้วก็ต้องตากแดดให้แห้ง ให้ฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบผ้าถูพื้นที่เป็นเปียกแฉะก็เอาไปหมกไว้ตรงใดตรงหนึ่งตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในบ้าน มันก็จะชื้นนะลูกแล้วก็ขึ้นราด้วยนะคะ ผ้าถูพื้นของเด็กๆโอเค ใช้อุปกรณ์เสร็จแล้วควรทำความสะอาดอย่างไรนะคะ เด็กก็อธิบายไปว่าใช้อุปกรณ์เสร็จ เรียบร้อยแล้วก็เก็บให้เข้าที่ ให้เรียบร้อยแล้วแต่เด็กๆจะเขียนเลยค่ะ โอเคไหม ลองดูนะคะ นี่คือ activity for this time นี้นะคะ ในวิชา Home Economic นะลูก ตั้งใจทำนะคะ Finish already แล้ว send to teacher บุ๋มนะ ทุกชิ้นงานมีคะแนน นะคะ บางคน เรียนแล้ว งานไม่ส่งเลย
ครับผมเสร็จแล้วครับ
เยี่ยมมากครับซาดิน you very good ปิดไมค์ได้เลยค่ะ ไม่รบกวนเพื่อนๆที่กำลังทำงานอยู่ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถ take a photo เลยซาดิน ซาดินทักหาคุณครูบุ๋มก็ได้ลูกในไลน์ ในไลน์ทักหาเลยเดี๋ยว teacher บุ๋มจะบอก
ผม กินไม่เป็นครับ
คุณ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวซาดินคุยกับคุณแม่นะครับโอเคนะ
ผมใช้ไลน์ พ่อ
แล้วเดี๋ยวให้คุณแม่สอน
ผมใช้ไลน์พ่อ
อ่ะซาดีนปิดไมค์ก่อนครับซาดีนปิดไมค์ก่อนครับ
ไม่ใช่ผมครับผมใช้
Listen to me ค่ะ เดี๋ยวซาดีนนะคะ เดี๋ยวคุยกับคุณแม่แล้วเดี๋ยวทักไลน์ส่วนตัวมาเดี๋ยว teacher บุ๋มจะสอนให้แคปหน้าจอในหน้าคอมพิวเตอร์อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวทักมาสำหรับ this period นี้นะคะ this time นี้ finish already นะ เดี๋ยวเราจะ see you again tomorrow นะคะ พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ในวิชาใครจำตารางสอนได้ ในวิชาไทย subject ค่ะ โอเคสำหรับนะคะสำหรับคาบนี้โอเค ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ สู้ๆนะ โอเคค่ะ Goodbye ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย Finish แล้ว send to teacher บุ๋มนะคะ